สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับปุยอีกแล้วนะคะ วันนี้ปุยเอาเมนูอร่อยๆมาฝากอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ไข่ทอดมะเขือม่วง ไข่เจียวมะเขือม่วงค่ะ แล้วก็มีน้ำพริกกะปินะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ ปุยทอดไข่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนวันนี้ทอดไข่ใส่มะเขือนะคะ ไข่เจียวมะเขือม่วง ทอดไข่มะเขือม่วงนะคะนี่ มะเขือม่วงหั่นเป็น ชิ้นเล็กๆแล้วก็ เอาใส่ไข่เลยค่ะก็มีน้ำมันหอยกับซีอิ๊วขาวนะคะ เดี๋ยว ตั้งกระทะรอให้น้ำมันร้อนแล้วก็ทอด ไข่ทำไข่เจียวไข่ทอดกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนกระทะเราก็ร้อนแล้วนะคะเราก็ จะใส่ อันนี้ลงไปเลยเนาะ ทำให้กระจายกระจายออกนะคะ นี่ค่ะ เอาแบบนี้แหละค่ะง่ายๆนะ ไม่ต้อง เอาทีละชิ้นชุบไข่นะคะหั่นเป็นเล็กๆแล้วก็ ทำแบบนี้เลยเนาะ จะได้ ไม่เสียเวลาในการ ทอดนะคะเพราะว่าถ้าเกิดทำเป็นชิ้นๆกว่าจะ มาชุบแล้วก็ทอด ก็ใช้เวลานิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรารออีกแป๊บหนึ่งรอกลับข้างนะคะไข่ปุยก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะพอทอดไปประมาณนึงเราก็มากลับข้างเลยนะคะ เวลากลับข้างไข่ก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะเพราะว่า ก็จะเละๆนิดนึง อันนี้ก็คือถือว่าเรา <laughs> กินได้แล้วกันค่ะนี้ นี่ค่ะกลับข้าง ก็จะ รอให้อีกฝั่งหนึ่งเหลืองแล้วก็กลับข้างอีกนะคะ นี่ค่ะทุกคนได้กลิ่นออก <laughs> ไม่ไหม้แล้วเรามากลับข้างอีกทีนะคะ นี่ค่ะ ไข่เจียวนะคะไข่เจียว ไข่เจียวมะเขือยาวไข่ทอดมะเขือยาวนะคะใครจะเรียกอะไรยังไงก็ได้นะคะ เดี๋ยวกลับข้างให้ เดี๋ยวเราก็รอให้มะเขือ ดูสุกแล้วเราก็ใช้ได้แล้วค่ะเพื่อนๆง่ายๆ วันนี้ทอดไข่ง่ายๆนะคะ <laughs> กับข้าวง่ายๆใครๆก็ทำได้นะคะง่ายๆ นี่ค่ะ ไข่เราก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ไข่ เจียวมะเขือม่วง ไข่ทอดมะเขือม่วงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ รอตักใส่จานนะคะ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน ไข่ทอดมะเขือม่วง ไข่เจียวมะเขือม่วงของปุยก็ จัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะคะ กับน้ำพริกกะปิอร่อยอร่อยค่ะ แล้วก็มีผักต้มนะคะ เป็นบรอกโคลีนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ วันนี้ก็เป็นเมนูอร่อยๆมาให้เพื่อนๆได้ชม ได้น้ำลายสอกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ปุยก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชม คลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้ ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ